สบายดีพี่น้องหมดสุขูสุขคนนะจ้ามื้อนี้แม่จีดก็ สิมาซื้อเครื่องเด้อพี่น้องดีใจได้หับ ร้านใหม่มากับพ่อแอ
สวัสดีพี่น้อง
แม่จีดสิ
มาซื้อเครื่องน้ำไม่จี้พี่น้อง
สิได้หยัง ติดตามไปนำกันเด้อจ้ามาขาวลามาซื้อห่านเบียดพี่น้องสิมาซื้อเอาข้าวเจ้ามาหุง เอาข้าวเจ้าก็ ซื้อข้าวเจ้าเมื่อให้ลูกไผ่เด้อพี่น้องเด้อ
เก้าห้าโล
ซื้อข้าวเจ้าเมื่อให้เพิ่นหุงกิน ว่า
ห้าโล
มากินข้าวเหนียวบ่ได้เนาะ เข้าไปใน ก็สิมาซื้ออันนั้น ซื้อครีมครีมอาบน้ำ
อย่างไรกัน
ซื้อซื้อ นะ ซื้อครีมอาบน้ำกับแป้งเด้อ เอาครีมอาบน้ำพี่น้อง แล้วก็ซื้อแป้งน้ำ มากันละมองแป้งกันเด้อพี่น้อง แป้งอะไรเอ่ย แป้งเด็กใส่เด็กสิปะเอาตัวนี้วะ เอาแบบนี้บ่แป้งเด็กนะ แล้วก็ซื้อ อันนี้ไปเสร็จก้นเด็กน้อยนะพี่น้อง ซื้อแบบนี้ เอาสีแดง เอาสีแดงอ่ะ สีนี่ สีก้น ซื้อของหายลูกไผ่ เมื่อกี้กับบ่จ้างแนวสีซื้อแล้วจ้า ซื้อครีมอาบน้ำ ได้ซื้อ เอาอย่างนี้
สิบแปด
อันนี้เมื่อกี้ก็ได้ซื้อมี
บวก สามสิบห้านี้ บวกสามสิบสี่สองอันนี้
อะไร
บวก สิบพันขนม บวกสิบแปดพันสองอันนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก สิบแปด บวกสิบแปดบวกแปด มาบวกแปด
ข้าวข้าว
ข้าว
ข้าว
มาบวกเขา
ข้าวหาโล
ห้าโลหกสิบพัน
บวกหกสิบพัน สองแสนกับเก้าพันไงเฮีย
คุณพ่อแอกก็มาจ่ายเงินให้ค่าเครื่องเลย พี่น้อง
Hello, what's your name?
เด้อ
เราเฮ็ดจะเป็นนั่นเป็น
ยูทูบ
ยูทูบเด้
ยูทูบเบอร์
เราต้องมีด้วยนะ
จ่ายค่าเครื่องเลยพี่น้องอันใดบ่พอก็สิได้มาซื้อตืมจักสิมีหยังพอซื้อหยังอีกบ่พอ เจ้าอยากได้หยังอีกแน่ล่ะ
เอาหกพันก็ได้เอาเอา
เจ้าสิเอาหยังตืมก็ เอาเลย
เอาตรงใส่เนี่ย
ซื้อ ในตะเวนเลยพี่น้องมาให้อันนะ แขกขึ้นมาเยี่ยมมาคอยแม่อยู่กำแล้วก็บ่มีหยังหับเพิ่นก็สิอันในตะเวนนี่แหละพี่น้องเอ้ย ห้านนอก หับเอื้อยหับนอกอันนี้ก็ห้านเวียดเด้อพี่น้องเด้อ ห้านเวียด เครื่องขายเพิ่นก็หลายอันหลายแนวเด้อจ้า เด้อ เจ๊ก็มาถ่าย ซื้อเงือให้ลูกให้หลาน แล้วมาซื้อเครื่องให้ลูกไผ่ซื้อแนวอาบน้ำอาบในบ่มีนี่พี่น้อง บัดนี้มาก็ฮอดเฮือนเลยเด้อพี่น้องมาเบิ่งว่าแม่จีจักได้หยังแหน่ลืมแม่จีก็ลงๆลืมๆ เสลอสะล้านพี่น้องเอ้ยเท่าหน้าเท่าหลัง
ได้แพบ
ได้แผบซักเครื่อง
อันนี้ก็หยังแพบ
อันนี้ก็แผบซักเครื่องออกมาใหม่แผบออกมาใหม่อันนี้แบบบ่ได้ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มเลยพี่น้อง ซักแต่มันก็หอมมันตัวนี้ บ่จำเป็นใส่น้ำยาแล้วก็ซื้อแล้วก็มีอันนี้ มีผ้า
ผ้าเย็น
เช็ดก้น ผ้าเปียกเช็ดก้นเด็กน้อย มีซีอิ๊วเด้อพี่น้องเด้อ มีน้ำปลา นะ มีครีมอาบน้ำ มีแป้งใส่ อ่ามีขนมอม อันนี้ก็ข้าวหาโลข้าวเจ้าเอามาซื้อมา ให้หุงให้เพิ่นกินเด้อพี่น้อง
ของดีอันนี้
อันนี้ของหับแขกทางผายพัวเพิ่นอันนี้ น้ำใสใจดีเด้อพี่น้องเด้อมีนายมงโง่นี่ก็หับเอื้อน้องมา เยี่ยมมาคอยกับบ่นางลมนางนางลิ้นนางลมกันกับเก็ดในตะเวนไปนำเด้อพี่น้องเด้อ จีก็มาฮอนี่แหล้วไปเบิ่งร้านก็รับปุ้ยเบิ่งร้านก่อนเด้อจ้า ประมาณนี้เครื่อง ซื้อมาเมื่อเฉพาะวันนี้ หัวใจกับบัหลายปานใด ร้านก็รับปุ้ยเลยพี่น้อง ไม่เท้าอาบน้ำหายแต่เช้าคุณแม่จีดอาบน้ำหายแล้วเรียบร้อยเลย ตุ้มผ้านอนรับปุ๋ยเลย
ขนมเขาได้
อันนั้นก็คือหม้อน้ำห้อนเลยพี่น้อง น้ำต้มน้ำกินเพิ่น นางคำแบบบ้านๆ ประเพณีเฮากับแบบนี้อยู่บ้านนอกบ้านนา อยู่แบบสี่เลยพี่น้องอยู่คำ ทางในทางพื้นพื้นเตียงเนี่ยก็ได้เอาถ่านใส่เด้อพี่น้อง ส่วนถ่านเขามาสะเขาแล้วขึ้นมานอน อาบแล้วแล้วก็ขึ้นมาอันนั้นเอาสารถ่านเขาแหละ เขามาเมบอบเมียนเลย อาบน้ำแล้วเลย เพิ่นยังไปอาบน้ำเด้อแม่แม่ แม่ลูกอ่อนแม่ค่ำยังไปอาบน้ำพี่น้องเอ้ย นี่ก็นอนรับ รับคักบ่พี่น้อง หน้าตาจิ้มลิ้มขี้ซบแดงเลยร้านข่อย ได้คนไทยนาเพิ่มอีกคนหนึ่งแล้วพี่น้อง ง่ายมากก็ไล่ไปไทยนาเลยนี่ ไทยนาซอยพ่อซอยแม่แล้วได้คนไทยนาสองแล้ว ถ้ารุ่นต่อไปเด้อร้านแม่จียังอีกคน ยังคนสุดท้องบัดนี้ จากเดือนสิบเอ็ดหมดแหละพี่น้องเอ้ยกสิภายใน ปีเดียวกันนี่แหละแต่มันสิเป็นคนละเดือนกันเด้อพี่น้อง ข้าวนี่กับ นางตุ้ยแหละ เดือนเดียว เกิดเดือนเดียววันเดียวต่างแต่ เวลาเกิดเท่านั้นผู้หนึ่งเกิดกลางเว้นผู้หนึ่งเกิดกลางคืนเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้ก็พากันมาเก็บเครื่องออกเด้อพี่น้องตัวได้ที่ว่า ใส่แต่งแรงแต่งง่ายแต่งอยู่แต่งกินเด้อพี่น้องเด้อได้เก็บออกไปนอกหมด เพราะว่าอยู่นี่สิให้แม่ค้ำอยู่เฮาเฮ็ดกินมันสิกลัวกับ ยานเพิ่นผิดคำเด้อพี่น้องของคลำเพิ่น สิได้เก็บออกไปแม่นอยู่ทางนอกแล้วไปเฮ็ดครัวอยู่นอกเฮือน สามซ่าเพิ่นออกพื้นออกไผ่เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ย้ายครัวออกมาแต่งอยู่แต่งกินอยู่นอกพี่เด้อพี่น้อง เพราะว่าอยู่ในหันมันแม่อยู่คำอยู่เด้ ครัวเฮาก็ได้ฮุบมอกมานอกเป็นถ้วยเป็นบ่วงกับมาเมียนอยู่แต่นอกพี่เลยพี่น้อง เฮ็ดกินหยังอันนี้อ้อหยังอันนี้
ขั่วอันนั้นเลย
ขัวหยังขัวลาบปลา
เลย
เอออันนี้คือลาบปลาแล้ว ที่ว่าอันนั้นนั่นเฮาเอามาอุ่นเนาะเข้าตู้เย็นเมียนแกงบ่หมดก็เอามาอุ่น
มันยังดิบอยู่
ห้องใส่กระซามประมาณนี้เลยพี่น้องตั้งเตาอยู่นอก นี่เลยให้ทำอยู่ทำกินให้กิน แม่อยู่ค่ำกินหยังแกงละบ่เฮ็ดกินละบ่มีละบ่
เราสิกินผัดไทยบ่เรากินข้าวกับแม็กกี้ล่ะ
อืม กินข้าวกับแม็กกี้บ่ แม่อยู่ค่ำกินข้าวกับแม็กกี้ไปก่อนเนาะจ้ะ จ้ายังพันมีแนวขาลำให้เอามาให้กินเด้อพี่น้อง กินแม็กกี้กินข่ามกข่าอันนี้ก็สิ อันนี้ก็คือลาบปลาแล้วเฮาก็มาเอามาอุ่นเด้อพี่น้อง ให้เลยพี่น้องอันนี้ก็ลูกนางตุ้ยของเท่าเมนอันนี้พวกโหบิดคิงแล้วให้เลย ห่าน ห่าน อันนี้ก็อาบแล้วเรียบร้อยอาบน้ำอาบน้ำแล้วเลยเด้อจ้า ตื่นแล้วบิดคิงแล้วบิดเอาเผาอะไรอืมอืม อืมเอา รับปุยอุ้มคือเลยรับรถพี่น้องเรื่องมือแล้วลูกเท้าอันนี้ ปะให้นอนเลยบิดคิงแล้วให้ บัดนี้ตื่นมาแล้วบ่หายแล้ววัน
อืมที่ให้
วันเดียว วันคานปีขานเดือนแปดวันที่สอง ลูกเท้าเมน ลูกบ่าวตูน วันที่สามเดือนแปด วันคานปีขานคือกันเด้อพี่น้องสองสองทึก เกิดปีเดียวเดือนเดียว วันเดียวต่างเวลาเกิด พี่น้องกับวันที่เท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ รับปุ๋ยอีกละ อ่ะ คลิปนี้มาฮอนี่แม่จีดลาไปก่อนเด้อจ้าฝากติดตามคลิปหน้าเด้อขอบใจทุก